สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในงานเกษตร เพื่อนๆที่มีใจรักในต้นไม้มงคล และเพื่อนๆที่มีใจรักในต้นว่านเสน่ห์จันทร์ทุกๆท่านครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ลุงมหา ก็จะพาเพื่อนๆมาชม วิธีการดูแล ต้นว่านเสน่ห์จันทน์ขาวกันนะครับ เพื่อนๆก็คงเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ต้นว่านเสน่ห์จันทน์ขาวนั้นเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ค่อนข้าง เลี้ยงยาก ที่สุดเลยนะครับ สำหรับลุงมหาแล้ว ถือว่าเลี้ยงยากมากครับ เพราะว่ากว่าจะ เลี้ยงรอดได้ก็ ลุงมหาก็ทำตายไปเสีย หลายต้นครับ เพราะว่ายังไม่รู้ใจเขา แต่พอรู้ใจเขาแล้วก็ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ก็สามารถเลี้ยงให้รอดได้ แต่สำหรับมือใหม่บางท่านก็ จนท้อไปเลยล่ะครับ เลี้ยงแล้วก็ตายเลี้ยงแล้วก็ตาย สำหรับการดูแลต้นว่านเสน่ห์จันทน์ขาว ในมุมมองของลุงมหา ก็มีหลัก สำคัญสำคัญอยู่3อย่างแหละครับ ประการแรกก็คือ ดินครับ ดินต้อง ร่วน สามารถระบายน้ำได้ดี ก็เสน่ห์จันทร์ทุกต้นก็จะเหมือนเหมือนกันหมดแหละครับ ดินต้องร่วน ระบายน้ำได้ที่สำคัญนะครับสำหรับเสน่ห์จันทร์ขาว ให้ปุ๋ยน้อยเกินไปก็ไม่ดี ให้ปุ๋ยมากเกินไปก็ไม่ดีครับเค็ม สามารถทำให้เขาน็อกปุ๋ยมีอาการน็อกปุ๋ยใบ ไหม้เหี่ยวแห้ง จนถึงก็ตายไปได้เลยล่ะครับ อันนี้เป็นเรื่องดินนะครับ สำหรับปลูก ต้องร่วนนะครับ อันดับที่2ก็คือน้ำครับ เสน่ห์จันทน์ขาว ขาดน้ำไม่ได้ครับ ต้อง ดินต้องชุ่มชื้นอยู่เสมอเราก็คอยสังเกตดูดินครับ อย่าให้แห้งจนเกินไป รดน้ำน้อยเกินไปก็ไม่ดี รดน้ำมากเกินไปก็ไม่ดีอีกเหมือนกันครับ ถ้าเขา ดินชุ่มมากเกินไประบายน้ำไม่ดี หรือโดนฝนมากๆติดต่อกัน รากของเขาก็อาจจะเน่าโคนอาจจะเน่า ก็ตายได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นการให้น้ำต้นว่านเสน่ห์จันทน์ขาวก็ต้องให้พอดีพอดีครับ ถ้าเป็นหน้าฝนก็อาจจะให้3วันครั้งหรือ7วันครั้ง ก็ได้ครับเราก็สังเกตที่ดินเขาครับ ถ้าเป็นหน้าหนาว ก็อาจจะให้วันเว้นวัน หรือ วันละครั้งก็ได้ครับ หน้าร้อนก็เช่นกันครับอากาศแห้ง แล้ง ถ้า ให้น้ำน้อยเกินไป รากของเขาก็อาจจะ แห้ง ค่อยๆแห้งลงแห้งลงต้นเขาก็จะเหี่ยวเฉาได้เช่นเดียวกันครับ การให้น้ำก็ต้อง พอดีนะครับ สำหรับหน้านี้เป็นหน้าหนาวลุงมหาก็จะรดทุกวันครับช่วงเช้า หรือช่วงเย็นก็ได้ครับ รดสม่ำเสมอ สังเกตดูดินของเขาไม่ให้ แห้งจนเกินไปนะครับ อันดับที่3ก็คือ แสงแดดครับ แสงแดดสำหรับเสน่ห์จันทน์ขาวแล้ว แดดแรงเกินไปก็ไม่ดีครับ ใบไหม้ นี่ครับ ถ้าแดดน้อยเกินไป หมายถึงว่าเลี้ยงร่มตลอด ก็ไม่ดีครับเขาไม่ได้สังเคราะห์แสงก็ อาจจะ มีอาการรากเน่าโคนเน่าได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะ ให้เขาได้รับแสงแดดบ้างครับแสงแดดที่เหมาะ ที่สุดสำหรับเขาก็คือแสงแดดยามเช้า ไปหา 4-5 โมงเช้าหรือว่าตอนเย็นครับ 4-5 โมงเย็น ก็จะช่วยให้เขาสังเคราะห์แสงได้พอดีนะครับ เขาก็จะเริญ เติบโตงอกงามได้ดีครับ วิธีสังเกต ความ ผิดปกติของเขาก็คือ ถ้าเขาเริ่มมีใบเหี่ยวเฉานะครับ มีใบแห้ง ทีละหลายๆใบก็ไม่ดีครับแต่นี่ ถ้าเขาเหี่ยวทีละใบอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับที่เขาจะทิ้งใบ เราก็สังเกตที่ใบใหม่ครับ ถ้าเขามีใบใหม่ งอกออกมาเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยก็ เดือนละ ใบ2ใบ หรือว่า เดือนละ 2-3 ใบ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ เขาก็จะงอกได้ทัน ใบที่เขาทิ้งไปนะครับ ถ้าเขายังมี ใบใหม่แทงออกมาอย่างนี้ เรื่อยๆก็แสดงว่ายังปกติ ใบเขียวงาม สมบูรณ์ดีอย่างนี้ก็ถือว่า ยังปกติดีครับ แต่ถ้าเริ่มมีอาการ ใบไหม้เหี่ยวเฉาคอตก ก็ต้องสังเกตดู3อย่างนะครับก็คือ ดินหรือปุ๋ยแล้วก็ การรดน้ำ แล้วก็การให้ ได้รับแสงที่พอดีหรือเปล่านะครับ นี่เป็นวิธีการดูแล ต้นว่านเสน่ห์จันทน์ขาวอย่างคร่าวๆสำหรับมือใหม่อย่างลุงมหานะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ท้อ เวลาปลูก เสน่ห์จันทน์ขาว ก็จะได้มีเสน่ห์จันทน์ขาวสวยๆนะครับ เอาไว้ ประดับบ้านนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ลุงมหาก็มีวิธีการดูแล ต้นว่านเสน่ห์จันทน์ขาวอย่าง คร่าวๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ลุงมหาก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆทุกคน จงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ลุงมหา สวัสดีครับ